อีกรอบหนึ่ง
พี่ใหม่อีกรอบนึงครับ โอเค
นาริตา นาริตา
โอเค น้ำหวานมานี่เลย
ไปเลยลูกไปเลยผจญภัยเลยค่ะ เสียระวังนะลูก
โอ้ไปน้องเขาเลย
โตเกียวชอบเลย ไปเลยค่ะไปต่อเลยลูก จิริตารอน้องด้วย วันนี้เรามาเที่ยวกิจกรรมผจญภัยนะคะ ฝึกความอดทน ได้ค่ะได้ค่ะ โอ้โห เก่งมากลูกเก่งมาก เราจะมีพี่เลี้ยงนะคะที่นี่ก็จะมีพี่เลี้ยง มี teacher สอนภาษา ฝึกความอดทนฝึกความเอาตัวรอด จริงๆแล้ว เสีย ก็อายุน่าจะ เล็กอยู่แหละแต่ว่า ก็ยังได้อยู่แล้วน้องก็ชอบด้วยนะคะกิจกรรมนี้
Go down, go down.
<laughs>
Up and down.
ก้มครับ เก่งมากเลย
You can do it. Yes.
ก้มครับ
Yeah.
เก่งมากลูกเก่งมากโอ้โห โตเกียวเก่งมากเลย
ก้มครับ
ก้มค่ะ
ก้มครับ
And Narita, keep going forward. Yeah, forward.
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับวันหยุด มากับน้องซีซ่า ลูกชายบอสเอนะคะ วันนี้มาเที่ยวด้วยกัน
Okay, let's wash your hands over here. Wash your hands here. Let's go.
ล้างมือล้างมือล้างมือ
นาริตะ นาริตะดูถ่ายรูปกับพี่ไหวก่อนโชว์นิ้วด้วยโชว์นิ้ว Let's go.
Houston now controlling mission control to start roll
โตเกียวไหวเปล่า
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, main engine start, 0, and liftoff.
Help! Yeah, help! Yeah, help me! Good, yes. It's okay, you can look at your friends first. เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะ
6, 5,
ไปนั่งนั่งนั่งตามตัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่อยู่กับหนูตลอดเวลา
4, 3, 2,
ไม่ต้องกลัว
main engine start.
ไม่ต้องกลัวแม่อยู่กับหนูตลอดเวลา ไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรแล้วฟังบอกพี่หวานโชว์คนแรก พี่หวานโชว์คนแรก
นาริตามานี่เลยนาริตาส่งคนแรก
อาจารย์เก่งจังเลยค่ะ ไลฟ์สดนะคะ
เอา
ห้ามด่ากัน
โอ้ย
ไม่ไหม
เอาบิ๊กไบค์เหรอลูกอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
พี่ไหม
บิ๊กไบค์นะคะผม พี่น้องเบิร์เฮ็ดจ้าเฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
สักหน่อยก่อนนะ
ใช้แรงงานผู้เฒ่านะคะ ใส่แรงงานผู้เฒ่าเด็ก
เอาบ่หันที่สั่ง
ๆอันนี้เฮ็ดผอจ้าเฮ็ดผอ
แห้งมาก
เฮ็ดผอป้าดเฮ็ดว่าใส่พี่น้องลูกเคียนเอามาจ้ามิตาเฮ็ดอันเฮ็ดปวกซื้อมาจ้าว่าไปเก็บได้ซื้อมาจากตั้งตลาด เบิด2-3 พันแล้วอ่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด
อันนี้ก็เฮ็ดปวก
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพาะ
อันนี้ก็แมงจีนูนนะคะ ซื้อมาค่ะ แล้วก็จะแกงใส่หวายให้ยายพรุ่งนี้ แล้วก็อันนี้พี่น้องเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงเฮ็ดแพ้วพ้าว แพ้วพ้าวสอบเฮ็ดเพิงแล้วก็นี่เฮ็ดผอ เฮ็ดผอสดสดอ่อนหมดเลย อ่อนอยู่ด้วยนี่
เฮ็ดพอสิเอาใส่กระตาหอนออก
เฮ็ดผอจ้า ลูกเฮ็ดเอาเฮ็ดมาฝากแม่นจ้าพี่น้อง ป้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกัน พรุ่งนี้เรามีเมนูเห็ดแต่ว่าป้าเจ๋วไม่ชอบเห็ดนะคะ กินไม่อุ่นท้อง ก็สิหาเมนูอื่นกินคือเก่า เป็นคนไม่ชอบเห็ดจ้ะชอบแต่เห็ดฟางเห็ดเปียง นี่นะคะ ใครอยากกินแกงเห็ดด่วนจ้า เช้าหมดอดค่ะ เพราะว่ายายทวนจะกินคนเดียวหม้อหนึ่ง อันนี้ใครคะ อันนี้ใครคะ อันนี้เสียครับ อันนี้เสียคนหล่อยุงชอบครับ เงยหน้าขึ้นครับ โชว์สิ ยุงกัดอีกแล้วครับผม นี่ คนหล่อ บ่ได้มีแต่เห็ดเด้อจ้าพี่น้องบ่ได้มีแต่เห็ดเด้อพี่ บ่ได้มีแต่เห็ดเด้อจ้า อันนี้กับบักม่วง บักม่วงอยู่หลังบ้าน บักม่วงก้นซ้อนบักม่วงน้ำดอกไม้จ้านี่ นี่บักม่วงเอามาตาบ้านแล้วกันอันนี้ บักม่วงอันเรียงกว่านี้ บักม่วงอัน มะม่วงเขียวเสวยจ้าเนี่ย มาเด้อไผอยากมาเอาเด้อหลายคัก อันนี้การหน่อไม้จ้าหน่อไม้ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ส้มก็มีจ้า ใส่หัวอัน ใส่หัวอันนั้นเหรอ อันนั้นจะใส่กระลัง มีหอดอัน มีหอดปลาซิว ปลาซิวสิอูไว้อยู่
ไข่มันแดงบ่สดดอกติ
โอเคมาแดงสดก้อยค่ะ
ก็ใส่น้ำแข็งมา
อยากกินเด้ปลาเจียวดำมาเอาด้วยจ้า บีสีดี
ที่ใส่หลายเพราะว่าเบิ่งคนจะกันก็กินนู่นนี่ ออกไปหลาย
ปลาที่อ่อนมาค่ะได้สิว่าพี่น้องอันนี้ไว้ ย่าว่าไว้นางมาสั่น ไว้ขมขม ไว้ขมขมแหม
เอาคนกินนู่น
นี่
เอาไว้กินไหน
ไว้ได้ดิ
ว่ามันนั่น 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 เผือกแสดงว่ามันหัวเผือก
หัวหวาย ใส่กันกับกินนู่น
เบบี้ชาชิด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 
ตำแม่ตำแม่กับตำอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวเราจะ
โตนฝนกี่โนนเจ้
คนที่นู่นแม่
พี่น้องอันนี้เขาเอิญไว้นาง ไว้ขมขม ไว้นางค่ะเนี่ย อ่ะร้องเพลงสิ อยากกินบะม่วงเรียกป่าจะมากินน้ำกันจ้าคุณยิทธิ มาเด้อ ไว้นางไว้นอนก็มี
นั่นคนเอาใส่กันแกง
เอามาจากไหนคะลุงเคนเอามาจ้าพี่น้องเบิงเฮ็ดผัวก็มีเฮ็ดผัวกำลังขูดขา
เอาใส่กันแน่ๆทุกคนใส่กันในให้เผือก
นี่เฮ็ดผัวจ้าเฮ็ดผัวเบิงเฮ็ดผัว เฮ็ดผัวสดๆนะคะนี่ เฮ็ดผัวก็เฮ็ดเผิงจ้า นี่นะคะ ไม่ว่าจะไปอูปลาซิว
อูมาซื้อไว้เนาะอูไว้โหลดเด้อ
พี่นาริตะไปไหนครับน้องโตเกียว พี่นาริตะไปไหนลูกเจีย พี่นาริตะไปไหนครับ
พี่ตาไป
ไปไหน ไปไหนครับ
ไป
ไปไหนครับ
ไปเลยพี่ตา
พี่ตาไปไหนครับ ชี้สิ ชี้สิพี่ตาอยู่ไหน พี่ตาอยู่ไหนชี้ก่อน ตาอยู่นู่น ไหน บอกสิเกียวรักใคร เกียวรักใคร เสีย เสียรักใครนะ
ป้า
รักมากไหม
ป้า
จุ๊บป้าด้วย
จะล่าง หมดเอาเด้อ พูดขามันล่าง
ไอ้ลูกงูน่ะมันป้าลูก
เอาอัน มันขาดเอา
วันนี้โตเกียวเล่นนะครับโตเกียวเล่นได้อีก
น้อย
พวงมาลัยน้อยๆอยู่
ที่ไปยืนก็เจ้าคันสมก็เจ้า
คุณย่าแก้วว่าสวัสดีค่ะ คุณยายและป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
มาเลยค่ะมากินอันแกงเห็ดน้ำกัน เห็ดเยอะมากพี่น้องเห็ดเยอะอีเลียเบิง สิกินยี่ห้อใดมีเบิด เหลือแต่เห็ดละโงกยังไม่มี
เห็ดตะไคร้อีก
มีแต่แนว ขมๆพี่น้องเบิง อันนี้ค่ะไว้ขมนี่ดิ ไว้ขมคุณยายแล้วก็แกงเห็ดปวก แล้วก็สิแกงอันเห็ดอันเผิงไว้แพ้วเผา
เอาเห็ดพอใส่น้ำ
นี่นะคะ 2 3 6 7
โอ้ยเห็ดพอ ไปใส่ตู้เย็นไหม ใส่ตู้เย็นไหม
หนูนอนไงวันนอนมาเนี่ย
ไม่ได้นอนไง
ใครอยู่วันเสาร์อยู่มาเนี่ย พี่ทำอะไร
บ้านเมืองบางเล่นนั่นนี่
โอ้โห
วัด
หอมแก้มมาแน่
มันเป็นภาษากาภาษาอังกฤษหนูอ่านไม่ออกก็เลยให้อินอ่าน
เอามะม่วงไปนะมะม่วงในจานติ่งใส่กันยังไง
โอ้
น้อย
แมงโกแมงโก
เขาเล่นนิดไปตัดออกมัน